ท่านครับท่านครับไอ้เรื่องนี้สำคัญนะครับ สมมุติมีมนุษย์คนหนึ่ง นะครับ สมมุติชื่อกอไก่ มาบอกว่า นะ สมมุตินะผมใช้คำว่าสมมุติแล้วกันนะ บอกว่าท่านพลตรีชายแดนเนี่ย นะฮะไปจัดจ้างเจ้าหน้าที่กรมคนหนึ่งมาบั่นทอนทำลายสถาบัน แล้วก็บอกว่าเนี่ยไปโพสต์ภาษาอังกฤษ แล้วก็แปลมั่วๆของตัวเองออกมาเนี่ย ผมตั้งคำถามครับว่า ถ้าจะดำเนินคดีฟ้องร้อง ควรจะดำเนินคดีฟ้องร้องกับไอ้คนที่โพสต์เฟซบุ๊กและแปลเองเออเองหรือไปดำเนินคดีกับพลตรีชายแดน กรณีเนี้ย ผมใช้คำนี้เพราะผมยังไม่เชื่อนะครับว่าคนที่โพสต์เนี่ยท่านชื่ออัสดางยมนาคจริงหรือไม่ผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับจะได้ป้องกันแล้วก็จะได้ปลอดภัยนะครับเพราะว่าเราก็ต้องคุ้มครองคนที่ชื่ออัสดางยมนาคด้วยเช่นกัน การที่บุคคลที่ใช้ชื่อใน Facebook ปรากฏชื่อว่าอัสดางยมนาค ไปโพสต์ในลักษณะกล่าวหาว่ามหาวิทยาลัยนเรศวร ไปจ้างชาวต่างชาติที่ชื่อพอลแชมเบอร์มาบั่นทอนสถาบัน แล้วก็มีการแปลข้อความโดยบุคคลที่ใช้ชื่อ Facebook นี้เองแล้วก็แนบลิงก์มาให้ แปลถูกแปลผิด อย่างไรก็ไม่รู้แต่ข้อความที่พิมพ์ ย่อมที่เป็นภาษาไทยย่อมเป็นข้อความของบุคคลที่ใช้ชื่ออัสดางยมนาคหาใช่ข้อความของพอลแชมเบอร์ไม่ กรมน.ภาค 3ได้ดำเนินคดีกับบุคคลที่ใช้ชื่อ อัสดางยมนาคหรือไม่
คือว่าไอ้ข้อความที่เอามาโพสต์เนี่ยนะคะมันเป็นการโพสต์ก่อนที่จะมีการเสวนาออนไลน์หรือ webinar โดยอาจารย์ นะคะก็คือมันเหมือนใบปลิวแผ่นพับในการโฆษณาว่ามันจะมีการเสวนาเรื่องนี้ นะคะและอาจารย์พอก็จะวิเคราะห์เรื่องอะไร นะคะคราวนี้ในเวลาที่มีการทำโฆษณาเนี่ย คุณจะเห็นว่าในข้อความที่เป็นปัญหาที่เอามาโพสต์กันเนี่ยนะคะมันมีสองย่อหน้าใหญ่ย่อหน้าแรกบอกว่าในวันที่1ตุลาคม 2524เนี่ยนะคะ มันมีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอันนี้คือการอธิบายบริบทว่ามันมีการโยกย้ายทหารหรืออะไรอย่างนี้ แล้วย่อหน้าที่2นะคะภาษาอังกฤษไม่ได้ยากเลย ในการเสวนานี้ in this discussion Dr. Paul Chamber will explore ก็คือในการเสวนานี้ ดร. Paul Chamber จะอธิบายเรื่องนี้ ว่าอะไรบ้างที่เป็น factor นะคะคือการโยกย้ายนี้ทหารทั้งหลายแหล่เนี่ยอยู่ในกลุ่มไหนฝักฝ่ายไหนและส่งผลกระทบอย่างไรกับความสัมพันธ์ของพลเรือนกับทหาร นี่คือสิ่งที่พอลแชมเบอร์จะพูดเพราะนั้นหมายความว่าเขายังไม่ได้พูดเลย นะคะไอ้ทั้งหมดในนี้เนี่ยเขาไม่ได้เขียนและเขาไม่ได้พูดด้วย นี่คือใบโฆษณาที่บอกว่ากำลังพอแชมเบอร์จะวิเคราะห์เรื่องอะไรฉะนั้นดิฉันอยากให้ทางกองทัพหาผู้เชี่ยวชาญด้านภาษามาวิเคราะห์แผ่นใบปลิวนี้ใหม่ แล้วถ้าเป็นไปได้อยากจะขอให้ถอนฟ้องนะคะเพราะจริงๆแล้วมันไม่ใช่แม้กระทั่งบทความเพราะว่าในจดหมายที่ทางกรมนมีถึงมหาวิทยาลัยนเรศวรที่เราได้เห็นเนี่ยกรมนบอกว่านี่คือบทความวิชาการซึ่งมันไม่ใช่ นะคะมันเป็นใบปลิวโฆษณา
คืออย่างนี้ครับงั้นอย่างนั้นท่านเคยใช้มาตรฐานการทำงานแบบนี้ในการฟ้องร้องกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งคือไปเอาข้อความที่แปลที่ยังไม่รู้ว่ายืนยันว่าแปลถูกหรือไม่ที่ปรากฏตาม Facebook ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า ใช้ชื่อ Facebook นี่เป็นตัวตนจริงหรือไม่แล้วก็มาฟ้องร้องกับบุคคลที่ถูกกล่าวอ้าง ในโพสต์เลยอย่างเงี้ยท่านเคยทำอย่างนี้กับใครหรือเปล่าครับ เลยนะครับนี่ครั้งแรกเลยนะสถานทูต นะอเมริกานี่ท่านได้รับเกียรติเลยนะเนี่ย เคสแรกเลย ในประวัติศาสตร์ชาติไทย